วล แต่ว่าเนปกปัญญาเนี่ยเพราะว่าค่อนข้างจะ น้อยไปหน่อยในสังคมของเราปัจจุบันเนี่ย
น้อยไปไม่สมดุลฮะ
ครับไม่สมดุล
ไม่สมดุลกับ โยคะปัญญา
ปัจจุบันเนี่ยมันสมัยก่อนมาประเทศไทยมีมหาวิทยาลัยกี่แห่งไม่กี่แห่งนะฮะ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยมหาวิทยาลัยทั่วประเทศเนี่ย60กว่าแห่ง แต่ว่า60กว่าแห่งเนี่ยก็คนก็ยัง เรียกว่า เรียนมากรู้มาก แล้วก็ ทำความผิดก็มากเหมือนเดิม มากกว่าเดิมอีก
ครับ
อันนี้จะ แสดงว่าเนปกปัญญาเนี่ยค่อนข้างจะน้อยไป
น้อยไปครับ
ฮะ
ในประกับปัญญานี้น้อยไปเพราะว่า เราไปสนใจกับเรื่องพุทธิศึกษานะครับ
ก็คือสอนให้คนเก่ง
การสอนให้เป็นคนเก่ง
แต่ว่าไม่ได้สอนให้คนดี
ที่จะสอนให้รู้เรื่องความเจริญความเสื่อมอุบายที่จะ หลีกจากความเสื่อมไปหาความเจริญอะไรก็ยังน้อยอยู่นะครับ
ครับ
ยังน้อยอยู่
ก็คงจะคิดว่าเอ๊ะเป็นสัญชาตญาณว่ามนุษย์เดี๋ยวไปรู้เองอ่ะไม่ต้องสอน
อันนี้เป็นความเข้าใจผิดนะครับ
ครับ
เรื่องความดีความชั่วความถูกความผิดความ ควรไม่ควรความอะไรพวกนี้มันต้องเรียนกันต่างหากนะครับ คือว่าสังเกตดูคนทำความดีไม่ค่อยเป็นนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับ
ทำความดีไม่ค่อยเป็น
ก็ไปดูข่าว เมื่อวานเนี่ยที่ศาลฎีกาพิพากษาประหารชีวิต สองคนผัวเมียนะฮะอาจารย์
ครับ
ก็ไปก็เท่าที่ฟังดูก็สองคนผัวเมียเนี่ยก็ไปอ่านประกาศหนังสือพิมพ์มีคนคนหนึ่งอยากจะขายรถ BM พอเห็นประกาศก็วางแผนเลยว่า เอ๊ะ จะต้องเอารถมาเป็นของตัวเอง
ยังเป็นนักศึกษานะอาจารย์นักข่าวทั้งสองคนนะ
ฮะ ก็มีการโทรศัพท์ไปติดต่อให้เอารถมาดูลองขับอะไรเสร็จแล้วขับเอาไปฆ่าทิ้งเลย
อ๋อครับ
เนี่ย มัน เป็นสถิกาปัญญาเนี่ยเพราะว่าผมว่าต้องเขาต้องแน่นอนเลย
อ๋อ
เขาต้องมีแล้วก็มีปัญญาเห็นแล้วมองทะลุปรุโปร่งว่าจะจัดการเอารถคันนี้ได้ยังไงจะฆ่ายังไงนะ
ครับ
แล้วก็โยคะปัญญาเนี่ยก็มีแต่ว่าเนปกปัญญาเนี่ย คือไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วละ
ครับขาดไป
ขาดไป
ครับ
อันนี้แสดงว่าสถาบันการศึกษาของเรา จะขาด การสร้างการเสริมเนปกปัญญาเนี่ยท่านอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ มาตรฐานความสำเร็จในชีวิตของในสังคมเราเนี่ยมัน นั่นนะอาจารย์นะมันนั่นเกินไปอ่ะคือมุ่งเอาทางวัตถุเกินไป
ครับ
มาตรฐานความสำเร็จในชีวิตนะครับมุ่งไปทางวัตถุเกินไปใครที่ ได้วัตถุมามากคือว่า ได้อะไรต่ออะไร
ใครมีวัตถุมาก
ครับ
ครับ
ก็กลายเป็นคนที่มีคุณค่าในสายตาของสังคมไป
คิดว่าเป็นมาตรฐานของความสำเร็จของชีวิตนะครับ
ครับ
ที่จริงมันไม่ใช่อะฮะ แต่ว่ามันก็เห็นยากนะครับอาจารย์
ก็เห็นยาก
เห็นยาก
ครับ
ไอ้สิ่งนั้นวัตถุต่างๆมันเห็นง่าย ก็เลยคนก็ได้คลุกเอาก่อน
ก็ไปตีขลุมมาเลยว่าไอ้ตัววัตถุน่ะเป็นเครื่องวัดความดีของคน
ครับใช่ครับ
ใครมีเงินมากก็เรียกว่าดีมาก
วัดความดีวัดความฉลาดวัด ความมีอำนาจวัด ความสำเร็จอะไรต่างๆมากมายนะครับ
ครับ
คิดว่าอย่างนั้นแต่ที่จริงมันไม่ใช่ ที่ใช่ก็คือความสงบสุขในชีวิตนะ แล้วก็การได้ทำประโยชน์กับผู้อื่น
ครับ
อันนั้นเป็นความสำเร็จในชีวิตที่ดีกว่าตั้งเยอะเลย นี่ตอบต่อไปหน่อยนะครับ
ครับผม
ต่อไป ประการที่สี่ก็เป็นนิพเพธิกปัญญา นิพเพธิกปัญญานี่หมายถึงปัญญาที่แทงทะลุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือแทงทะลุอริยสัจสี่แจ่มแจ้งตามความเป็นจริง ซึ่งประกอบด้วย รอบสามอาการ12นะครับ วไตรปริวัติทวาทสการ นี่เป็นนิพเพธิกปัญญา ก็ที่มาคู่กับนิพเพธิกปัญญาเสมอก็คืออุทยัตถคามินีปัญญา
อุทยะ
อุทยัตถ
อุทยัตถะ
คามินีปัญญาอุทยัตถคามินีปัญญา
อ่า
คือปัญญาที่